โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอก ยี่สิบสี่ จุดนะครับ ว่าเอลสุควรวาง skill หนึ่งไว้ตรงไหนของ map บ้างนะครับผม โอเคครับ ก็เริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ที่แรกนะครับผมผมก็จะวางไว้ตรงอ่าถ้าสมมตินะครับ เราเริ่มเกมนะครับ เรามาอยู่เลนอ่าก๊อตนะครับผมคองนะครับ เราควรมาวางไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อว่าอ่าถ้าฝ่ายตรงข้ามมาเหยียบนะครับ เราสามารถตีฟรีได้ หนึ่งถึงสอง ทีเลยนะครับผมสามารถต่อเลือดศัตรูได้เยอะเลย ที่สองนะครับก็จะวางไว้ตรงแถวแถวมังกรเล็กนะครับผมเพื่อเปิด map นะครับ พอเวลามังกรเล็กเกิดนี่เราสามารถเห็นตำแหน่งหรือตอนที่ศัตรูเอามังกรเล็กได้นะครับ ตรงนี้ โอเคครับ จุดที่สามนะครับ ก็จะวางไว้ตรงแถวแถวมังกรแถวแถวมังกรใหญ่นะครับ ก็เอาไว้เปิด map นะครับผมตรงนี้แอบเนียนได้เลย จุดที่สี่นะครับ ก็จะมาวางไว้ตรงข้างๆมังกรใหญ่เลยนะครับ เอาไว้ดูว่าฝ่ายศัตรูจะมาทางไหนได้นะครับ ตามนี้เลยเนาะโอเคครับ จุดที่ห้านะครับ ก็จะวางไว้ตรงนี้ครับอ่าถ้าถ้าเขามาแอบอยู่พุ่มนี้นะครับ เราก็สามารถเห็นโดยที่เขาไม่สามารถเห็นแถบเราได้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นจุดแอบแซบได้ดีเลยครับ ต่อไปจุดที่หกครับ ก็วางไว้ตรงนี้ครับ สามารถเปิดแมปได้สองที่ครับ คล้ายๆกับจุดจุดก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้แต่ว่าอันนี้อัพถึงเวลสองนะครับ จุดที่เจ็ดครับ ก็จะวางไว้ตรงข้ามหินเลยนะครับผมสามารถดูฝ่ายศัตรูได้ ตรงนี้ถ้าอัพถึงเวลสามก็สามารถเห็นทางว่าศัตรูได้เดินผ่านหรือเปล่านะครับ โอเคครับ จุดที่แปดก็เหมือนเดิมเลยครับ เหมือนจุดที่เจ็ดเอ้ยเหมือนจุดที่หกเลยครับ แค่ตรงข้ามกันเฉยๆ จุดที่เก้าครับ จุดที่เก้านี่วางได้สองที่นะครับ จะวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็อีกที่หนึ่งก็วางไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ ใช้แล้วแต่สถานการณ์นะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ การมองเห็นระยะ โอเคครับ จุดที่สิบนะครับ จุดที่สิบนี้ต้องอัพ skill หนึ่งให้เต็มก่อนนะครับผม ห้าถึงหก นะครับ ก็วางประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นมังกรใหญ่เลยนะครับ เอ้ย จะเห็นคลองเลยนะครับ จุดที่สิบเอ็ดครับ ก็จะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับผม โอเคครับ แล้วก็อีกอีกที่หนึ่งจุดที่สิบสองก็วางตรงนี้นะครับ เป็นจุด combo กันนะครับ สามารถเห็นได้ทั้งซีกบนเลยนะครับ จุดจุดนี้โกงมากเลยครับ จุดนี้ ถ้าใช้เป็นนี่สุดยอดเลยครับ ต่อไปจุดที่สิบสามครับ ก็จะวางไว้ตรงอ่าแถวแถวป้อมกลางนะครับผม แถวแถว buff ฟ้าเนาะ ก็จะวางไว้ประมาณนี้นะครับ ต้อง combo กับอ่าจุดที่สิบสี่ด้วยนะครับผม ก็จะกินพื้นที่เกือบซีกล่างครับผม ทาง buff ฟ้านี่เห็นการเดินหมดเลยนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าป้อมแตกหนึ่งป้อมนะครับ เราควรวางไว้ตรงนี้นะครับหนึ่งที่นะครับผม สำหรับป้อมกลางแตกนะครับ ต่อไปก็วางไว้ตรงนี้ครับ ก็จะประมาณตรงอ่ากินได้สองเลนเลยครับ ต่อไปจุดที่สิบเจ็ดก็นี่ครับผม จุดนี้จุดหนึ่งนะครับผม แล้วก็วางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ได้ทั้ง ได้ตั้งเกือบ เกือบสุดแมปครับ เหลือไว้แค่ทางบนทางเดียวนะครับ ก็เห็นในพื้นที่เยอะขึ้น อันนี้พอป้อมกลางแตกไปสองป้อมนะครับผมก็จะวางไว้สองอันอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเห็นเกือบทั้งแมปเลยนะครับ พอป้อมกลางเสร็จก็จุดที่ยี่สิบสามก็สามารถวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับพวกอ่าแบทแมนซินิเทียกันป้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ เอลสุฝ่ายตรงข้าม อันนี้ก็คือตารางการวาง trap ทั้งหมดใน map ที่ผมใช้ในคลิปนี้นะครับ อันนี้ของฝั่งน้ำเงินนะครับผม แล้วก็อันนี้คือฝั่งทีมแดงนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ครับ